สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOGAPOND Channel ครับผม วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok M Classic นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ครับปอนจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวของการอัปเดตล่าสุดในตัวของ Server Test กันดีกว่าครับ มันจะมีตัวของการอัปเดตฟังก์ชันของ GVG แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็คือฟังก์ชันการอัปเกรดการ์ด MVP นั่นเองครับ ซึ่งเราจะสามารถเอาตัวของการ์ด MVP ไปทำการอัปเกรดได้นั่นเองครับ ก่อนไปดูคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน ยู ไอ ดี ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไวใช้แค่ ยู ไอ ดี บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินพร้อมดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
โอเคครับผมจากตัวของ patch note ล่าสุดใช่ไหมครับ เดี๋ยวปอนจะเปิดตัวของ patch note เป็นภาษาไทยให้ดูนะ อันนี้ครับผมอัปเดตตัวของ ROM Beta หรือว่าตัวของ Serve Test นั่นเองครับในวันที่ สิบเก้า เนอะตั้งแต่เวลาบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนั่นเองครับ ซึ่งอย่างแรกครับผมการปรับปรุงตัวของ GVG นั่นเองครับมันจะมีตัวของฟังก์ชันข้อมูลนั่นเองครับไอตัวของการที่เอ่อเป็นตัวของการแนะนำสนามรบนั่นเองครับมันจะมีการแสดงตัวของเมืองต่างๆนั่นเองครับและนอกจากนี้ครับก็ยังมีการแสดงตัวของเอ่อหัวกิลครับที่ทำการยึดครอง แล้วก็ตัวของ group leader ครับแล้วก็ยังมีตัวของ team leader นั่นเองครับในตัวของสนามรบนั้นๆนั่นเองครับต่อมาครับอันที่ สอง บนแผนที่กิลครับก็จะมีการที่ปรับตัวของ minimap ครับให้สามารถเห็นได้ทั่วมากขึ้นครับอันที่ สาม ครับรางวัลระดับวัตถุประสงค์จากการ guild battle หรือว่าการ guild war นั่นเองครับจะเปลี่ยนเป็น development material chest นั่นเองครับเดี๋ยวปันจะพาไปดูตรงนี้ ซึ่งตัวของเซิร์ฟจีนจะเป็นตรงนี้ครับแต่ว่ามันต้องไปถึง rank Diamond ก่อนนะ ถึงตัวของการ์ดอันนี้ครับ มันจะเปลี่ยนเป็นตัวของกล่อง เป็นกล่องที่เราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ตัวของ Playing Card Pack ครับ ตัวของเฟืองครับ แล้วก็ตัวของโมลาโก coin ครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นตัวของแต้ม contribute นั่นเองครับ ต่อมาครับก็จะมีตัวของร้านค้าครับที่เป็นตัวของร้านค้าเช่านะ มันจะเปิดการขายตัวของ Defeat Effect นั่นเองครับ ซึ่งตัวของ Defeat Effect นี้ปอนไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรไม่รู้ว่าใน อี แอล มันจะมีมาหรือเปล่านะ แต่ว่ามันจะทำการเปิดให้ทำการเช่านั่นเองครับ ซึ่งตัวของอุปกรณ์นี้ครับ มันจะสามารถซื้อได้ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง บัญชีต่อ หนึ่ง ซีซั่นนั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆของตัวอุปกรณ์นั้นครับ แต่ว่าตอนนี้คือหลังจากที่อัพ patch มาแล้วใช่ไหมครับ ร้านค้ามัน bug ครับ มันก็จะโผล่แค่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ขายอยู่ที่ สองร้อยเค นั่นเองครับ แต่ไม่รู้ว่ามันใช่อุปกรณ์นี้หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้ครับมันเป็น bug เนอะอาจจะรอตรงของ patch หน้าในการอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ แล้วต่อมาครับตัวของข้อ ห้า ครับ ตัวของ Defeat Effect นี้ครับ มันจะหมดอายุก็ต่อเมื่อตัวของ GVG หมดฤดูกาลไปนั่นเองครับ เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลครับ ตัวของ Effect ปัจจุบันที่ไม่ได้ใช้ครับ จะถูกเรียกคืนโดยอัตโนมัติ ต่อมาครับ ข้อที่ หก ครับ ตัวของ Effect ทั้งหมดของ Defeat Effect ครับ สามารถไปใช้ในตัวของ GVG และ PVP ได้นั่นเองครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเอฟเฟกมันมีอะไรบ้างนะ ต่อมาครับ ข้อที่ เจ็ด ครับ ก็จะเป็นตัวของมุมกล้องครับ ตอนที่เข้ากิลไปครับ มุมกล้องจะมีการปรับปรุงใหม่ครับ แล้วก็ข้อที่ แปด ครับ การออกแบบภาพตัวของ Guild Battle Map ครับ ก็มีการปรับปรุงใหม่เพื่อความสวยงามยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ต่อมาครับ อันนี้จะเป็นประเด็นร้อนในตัวของวันนี้เลยนั่นเองครับ ก็คือข้อมูลการอัปเดตตัวของการอัพขั้นการ์ด MVP นั่นเองครับ หรือว่าเป็นตัวของการตีบวกการ์ด MVP นั่นเองครับ มันจะต่างจากตัวของการอัพขั้นดาวนะ คือตอนแรกมันก็คิดว่ามันจะทำการอัพขั้นดาวถูกไหมครับ เพราะว่าเห็นตัวของการ์ดเดรกการ์ดเอ่อ Golden Tip บัคการ์ดออคิโลอะไรอย่างงี้ครับ แต่สุดท้ายแล้วครับตัวของเซิร์ฟจีน อันนี้คือปอนเอาเป็นตัวของ patch note ของเซิร์ฟจีนมาให้ดูครับ มันจะมีประมาณนี้ครับ นี่ครับ ระบบตัวนี้ ตัวของพอนเทล่ากลางพรครับ ตัวของ Art Angelin ครับ จะเพิ่มตัวของ Orc Hero ครับ แล้วก็ตัวของการ์ดที่มันเป็นตัวของการ์ดหมากรุกครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ จะเป็นตัวของการ์ดนูเบียนั่นเองครับ เดี๋ยวปอนจะพาทุกคนไปดูเลย และนี่ก็จะเป็นฟังก์ชันที่บอกนั่นเองครับ มันก็จะเป็นฟังก์ชันที่หลายๆคนคุ้นเคยในตัวของเซิร์ฟเวอร์ SEA เนาะ ที่เป็นตัวของเซิร์ฟเวอร์ test ครับ ตอนแรกครับมันก็จะมีเอาตัวของการ์ดซอสครับไปทำการอัพขั้นถูกไหมครับ แล้วก็จะมีตัวของเอ็ดการ์ครับมูนไลท์แล้วก็ตัวของการ์ดแคทเธอรีนานั่นเองครับ ซึ่งหลังจากที่มันอัปเดตตัวของวันนี้ครับ มันจะมีตัวของการ์ดหมากรุกนั่นเองครับ ตอนแรกครับเบื้องต้นครับมันจะทำให้ตีขนาดใหญ่แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าหลังจากที่ทำการอัพขั้นไปแล้วใช่ไหมครับ จะทำให้ทำ damage ต่อขนาดใหญ่ครับแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อมาครับจะเป็นตัวของการ์ดนูเบียนั่นเองครับ ซึ่งตัวของการ์ดนูเบียตัวนี้ครับ เบื้องต้นครับมันจะบวกตัวของค่า skill damage อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ และทุกๆ สิบสอง แต้มของค่า strength ค่า Dex ค่า Int ครับ จะได้ตัวของ skill damage เพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ แปลว่าถ้าเกิดตัวของค่า strength Dex แล้วก็ Int ครับยิ่งเยอะมันจะยิ่งโหดมากๆครับ ถ้าเกิดเอาไปทำการอัพขั้นใช่ไหมครับ บวกหนึ่งครับจะได้เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเกิดทำการบวกห้าครับจะได้เพิ่มขึ้นมาอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ แล้วก็การ์ดใบต่อมาครับก็จะเป็นตัวของการ์ดออคิโลนั่นเองครับ ซึ่งตัวของการ์ดออคิโลใช่ไหมครับ ปกติเนอะมันจะได้ตัวของค่า VIT ครับอยู่ที่ ห้า แล้วก็การ stun นั่นเองครับ แต่ว่าหลังจากที่ทำการตีบวกไปแล้วใช่ไหมครับ แค่เลเวลหนึ่งครับ มันก็จะได้ตัวของค่า Max เอช พี ครับอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนอะแล้วก็นอกจากนี้ครับ มันจะมีฟังก์ชันตัวของคล้ายๆกับตัวของการ์ดดาวที่เป็นออคิโลในตัวของเซิร์ฟ อี แอล ใช่ไหมครับ ก็คือเมื่อโดนโจมตีครับมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ครับ มันจะทำให้มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ครับที่จะทำให้ศัตรูนั่นเองครับติด stun ไปทั้งหมด สอง วินาทีนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเกิดทำการอัพขั้นเป็นบวกห้านั่นเองครับ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับที่จะทำให้ศัตรูติด stun เป็นเวลา สอง วินาทีนั่นเองครับ และนี่แหละครับที่เป็นประเด็นร้อนนะตอนนี้นะครับ แล้วก็เอ่อจากที่ปอนได้ feedback ไปเนอะเขาก็ได้มีการเพิ่มตัวของหมายเหตุมานั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นหมายเหตุนั่นเองครับ ก็คือฟังก์ชันอัปเกรดการ์ดกำลังอยู่ในระหว่างพัฒนาครับ แล้วก็ยังไม่ใช่เวอร์ชันสุดท้ายเนาะ ฟังก์ชันนี้จะปรับปรุงและทดสอบเพิ่มเติมใน beta server ส่วนกำหนดการเปิดใช้งานในเซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการครับ โปรดรอติดตามประกาศเพิ่มเติมในอนาคตนั่นเองครับ และนอกจากนี้ครับก็ยังมีการแก้ไขตัวของบั๊กต่างๆครับที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นั่นเองครับ จะมีตัวของการที่ข้อมูลตัวของ minimap ครับจะมีการแสดงผิดปกติในตัวของการที่ทำการนัดโซนอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็อันที่สองครับจะเป็นการแก้ไขปัญหาตัวของการที่เราลง dungeon ตัวของระดับ Warrior เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะปลดล็อกตัวของ Epic Spirit ไปให้เลยนั่นเองครับ แปลว่าเราสามารถกวาดล้างได้ก่อนหน้านี้ที่มันมีปัญหาเนอะแล้วก็ต่อมาครับข้อที่สามครับก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่สามารถสร้างทีมได้ในตัวของ Epic Spirit ครับตัวของ Dungeon Thanatos ครับ แล้วก็ข้อสี่ครับ เมื่อทำการเรียกว่าย้ายตัวของ map ครับผมตัวของ corridor นะ ตัวของนกแล้วก็ตัวของรถเข็นอาจจะหายในบางฉากครับ แล้วก็อันที่ ห้า ครับ ตัวของ Master Skill ของ Genetic ครับ Master สองเนอะมันมีการบั๊กอยู่นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้บั๊กตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด แล้วครับ ก็คือไม่สามารถใช้ตัวของ Master Skill สอง ได้นั่นเองครับ ตอนนี้คือทำการแก้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ข้อที่ หก ครับ หลังจากที่กด Prepare for Elite ใช่ไหมครับ หรือว่าไอตัวของ buff รวมตัวนั้นครับ แล้วก็มันจะไม่สามารถใช้ skill อื่นได้เลยครับผมในตัวของการแข่ง หกหก และประเด็นร้อนในคลิปนี้ครับก็จะเป็นตัวของไอการตีบวกการ์ด MVP เนี่ยแหละครับที่รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่เพราะว่าเออเราสามารถทำการฟาร์มได้จำนวนหนึ่งเนาะคือถ้าเกิดแบบมองดีๆ มองตรงๆแล้วครับ คือแทบจะไม่มีโอกาสที่จะสามารถได้การ์ดเพียงแค่ หนึ่ง ใบครับต่อการฟาร์มแบบ หนึ่ง เดือนอะไรเงี้ยแต่นี่กลายเป็นว่าเราต้องใช้ตัวของการ์ดเพิ่มแบบทวีคูณครับผมในการเรียกว่าเอ่อมาทำการตีบวกตัวของการ์ด MVP นั่นเองครับแล้วก็ไอตัวของการ์ด MVP พวกนี้ครับมันไม่ได้แบบว่าล้นตลาดจริง ๆ คือหลาย ๆ คนก็อยากจะใช้แต่แค่ราคามันแพง คือไม่จำเป็นต้องแบบว่าเออเอาการ์ดต่างๆเนอะไปถลุงครับแต่ว่าช่วยทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าเราสามารถจับต้องตัวของการ์ดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมน่าจะโอเคกว่า หรือว่าแค่สามารถทำการเอ่อเอาตัวของการ์ดครับไปทำการ์ดดาวก็พอแล้วนะ เช่นตัวของการ์ดฮอคิโร่เนี่ยครับที่มันสามารถทำการ์ดดาวได้ แล้วก็ตัวของฟังก์ชันต่างๆครับมันก็จะได้ประมาณนี้เลยครับก็คือเมื่อเราโดนโจมตีครับแล้วก็เมื่อ damage นั้นครับมากกว่าตัวของค่า Max เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเราครับจะโดน stun ไปเลยครับสองวินาที ตรงนี้ครับแค่นี้ก็พอแล้ว แต่ว่าก็เขาบอกว่าไอ้ตัวของการอัพฟังก์ชันตรงนี้ครับก็ยังไม่ได้ขั้นสุดท้ายเนอะแล้วก็จะมีการอัปเดตไปเรื่อยๆนั่นเองครับโอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูคลิปนี้จนจบเนอะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ